ร้านนี้มีเนื้อวัวปะ
อะไรนะคะ
เนื้อวัว
เนื้อวัวเป็นเนื้อวัวสับ
สับ
เครื่องในอะไรมีปะ
เครื่องในไก่
โอเคงั้นเอาเป็นกะเพราเครื่องใน
เอาเป็น
กะเพราเครื่องในด้านข้างไข่เจียวโปะ โอเคโค้ก2 ขวด
มีแป๊บซี่ได้ไหม
ได้ค่ะได้
ของพี่ตองที่สั่งเมื่อกี้มีต้มจืดเต้าหู้กับอะไรนะ
กับกะเพราไก่ค่ะ
เอาไก่ไข่ดาวด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ เอาน้องเขารู้จักเราด้วย
เราไปขาย เดี๋ยวไม่กล้าทักหนู เพราะหนูหน้าจิก หน้าเผา
สวัสดีทุกคนค่ะ
อีกแล้ว
แล้ว อยากจะเมาอะไรเข้ามา 200 คนจะเมาอะไรให้ฟัง
ไลฟ์เก่ง
เดินออกมาจากซอยอีเพชรไปแอบดูพม่าอาบน้ำกูงง ไปส่องดูเขา
อุ้ยร้านนี้เลยกุ้งอบวุ้นเส้นราคา60
สั่งสิ
ขอบคุณค่ะ
สั่ง
เอากุ้งอบวุ้นเส้นด้วย
เอากุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะคะ มีสองคนเป็นผู้ดีเวอร์
ราคาเท่าเซเว่นเลยอ่ะ
อลังการร้านเก้า กับข้าวนะที่เวลาต้องมาเปลี่ยนร้านนี้บ้างละ ข้าจะไปแดกร้านผู้ดีนะหีไม่อร่อย เข้ามาจะเมาเร็วๆรีบเข้ามากดแชร์ให้ด้วยอย่าแอปใส่
30 บาท
ยิ้มค่ะ แล้ว
คนจีนหนูยิ้มไม่เป็นค่ะ
แต่เขารู้จักความเนาะช่วยพ่อแม่ขายของลด
เอา หนูจะเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บแก้วยิ่งกว่า
ตอนเด็กบุญวิ่งเล่นอย่างเดียว พี่ตองน่ารักสวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ ค่ะ ลาดพร้าว71ก็อร่อยจ้าแถวนี้คือไปตะเวนกินหมดมาทุกร้านแล้วแหละ ผมหนูเสียด้วย ผู้หญิงที่ไปแอบดูพม่าอาบน้ำ บอกว่าเป็นลำพูด
พม่าแก้ผ้าหมดเลยกำลังจับขวดตัวเองแล้วก็ถูอยู่หูมันเลิศอ่ะ
กี่คนเขาอาบกี่คนลูก
หนึ่งคน
แล้วหนูชอบให้เขามาลงแขก
อยากเจอพี่ตองเดินมาเลยค่ะลาดพร้าว71ค่ะ โอ้ยเพชรเพิ่งตื่นนอนเยอะเวอร์
ซอยอะไรซอยอะไร
ตอนหน้านี้ว่า26เลยหน้านี้ว่าอยู่ระหว่าง28กับ26อยู่ตรงกลางดอก
ใหญ่ไหม
มันมืดมันเห็นแต่เป็นลำแต่ไม่เห็นความใหญ่
แล้วพูดแล้วพม่าหล่อไหมลูก
ความมืด
หล่อไม่หล่อหนูก็เอาได้หมดแล้วนะว่า
หิวมากตอน
พี่ต้องซื้อให้พี่ที่ไหนตอบ ตะวันนา
ภาวนา
ร้านที่ใหญ่ที่สุด น้องบอยแบล เบะเบะ เบะกว่านี้
บอยพักก่อน บอยไปดูลูกแก้วนู่น
แล้ว แพงไหมคือไม่ค่ะ
ช่อละ300แต่ถ้าเราซื้อกับเราช่อละ500ส่งขอส่ง
แต่ให้อยู่ต่างจังหวัดใจพี่ตองพี่เพชรซื้อให้นะคะช่อละ500แบบหนานะ เลือกสีถ่ายรูปผมมาเนาะ พี่เพชรเพิ่งตื่น ตื่นปุ๊บก็เงียบปั๊บเลยค่ะ ใช่ค่ะของหนูกะเพราไก่แล้วก็คนหนึ่งกะเพรา
เครื่องในขอเผ็ดๆนะเจ๊
ไก่ไม่เผ็ดนะคะ ทักทาย FC หน่อย FC ผู้ชายเยอะวันนี้
เพชรผมดำแล้วค่ะไปย้อมใหม่โอ้ยเพิ่งย้อมมันอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะเสียกำหนดเวลาคือ1 เดือน เดือนกุมภาค่อยไป อดทนหน่อย
พอมานั่งในหัวเราไม่เหม็นเหรอลูก
ไปนั่งไหนคะมันเต็มหมด จะไปนั่งร้านราดหน้าให้เขาวีน อันนั้นว่างยังหนุน
ไม่อ่ะ
ข้างนอกริมถนนน่ะ จะได้ดูผู้ชายไปด้วย
ไฟก็ไม่ได้อ่ะดูผู้ชายอีกแล้ว นั่งเหรอ
แล้วแต่เหอะเหนื่อย หิวข้าวแล้ว
งานผู้ชายหนูแวะเข้าบ้านพม่าหนูก็ได้แล้วลูก
เราทำมา300 ซีซีเองอารมณ์เสีย แต่สวยค่ะนมเหรอ พี่สองคนติดดินจังค่ะอ๋อพี่ไม่ใช่ไฮโซค่ะลูกนี่เหลือเงินอยู่110 บาทค่ะชะตาชีวิตพรุ่งนี้เป็นไงยังไม่รู้เลยพักตอแหลเนาะ
เก็บเลยค่ะ
พี่เพชรทรงผมแบว วันนี้ว่าจะไม่ใช้เงินนะ500กุบกิบ
เราได้เท่าไหร่ไปเท่าไหร่ถึงไหมอยู่ไหม
ก็ใช้ได้นะก็ติด
โอเค ควรฝึกใช้อย่างนี้ลูก
โอ้
ชีวิต หนูต้องซื้ออะไรไหมเนี่ย
พี่สองคนติดไม่ซื้ออะไรเลยค่ะมีผม
เออแต่แม่จ่ายค่าข้าวหมดแม่อิ่มมาละ
แม่อ่านเมนหนูหน่อยหนูเมน3 รอบแล้วค่ะอ๋อหนูเมนน่าสนใจไหมลูกถ้าเมนธรรมดาสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้อ่านให้ไง
อ๋อ เป็นเน็ตไอดอลดังต้องทำอย่างนี้แล้วคะ
ใช่จมูกพุ่งมากค่ะ จมูกสวยโอ้ยหิวแล้วอ่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้นิดนึง
เรื่องอะไร
ไปเที่ยว
ก็สนุกดี
บังเอิญไปเจอแล้วเย็ดได้เย็ดกับกาด
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหมอเมฆด่า2 วันมา18 บวก2 วันเลยถ้ารักไม่ได้รู้ไหมว่าหมอเมฆทักมาหาหนูตอนตี 3ว่า คืนนี้คุณเพชรจะไม่นกใช่ไหมครับแล้วหนูว่าอ้าวหมอทำไมยังไม่นอนผมตื่นมาฉี่ ร้าย
สรุปว่าใครคือผัว
ตองสั่งเยอะเวอร์จะกินหมดไหมเนาะ ทั้งกุ้งอบทั้งโอ้ยกินเหรอ
วันนี้สั่งหลายหลายเมนูมากนะคะกินสองคนกุ้งอบวุ้นเส้นเต้าหู้สับกะเพราไก่กะเพราเนื้อสะสี่อย่าง นิสัยยังไงไม่รู้แต่คนสวยว้าว สวัสดีครับเจเพชรเจตอง ด้านข้างโคตรสวยเลยจมูกพี่เพชร ดูนี่ ดูนี่ค่ะ
ของแม่มันมาจากตรงนี้เลยเนาะอันเก่าแม่มันอยู่แค่ตรงนี้เนาะ
ใช่ ดูความสะพรึง
อันเก่าแม่มันจะแบบขึ้นนี้ลงมาแค่นั้นตรงนี้ข้างบนไม่มีราว แต่ตอนนี้คือมีปลายด้านบน
เกาหลีไหม อันยอง จมูกหายไวมากค่ะสวยๆต้องดูแลตัวเองมาก
พอข้างในของมะนาวซีกนึงรส
ๆพี่ตองสวยสง่า ขอบคุณแบบสวยๆ ฮ่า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 แคปชั่น เอาเล่าไปแล้วแคปชั่นจริงๆไม่ได้ตอแหล นางไปแอบดูผู้ชายพม่าอาบน้ำผู้ชายพม่าก็ <coughs> อุ๊ย
เนี่ยลืมทาลูกเลย
ปีกหลุดจะว่าไงเนี่ย โอ๊ย
ลืมทาเลย
โอ๊ย
จัดเลย
โอ๊ย พรุ่งนี้ต้องสระผมอีกแล้ว
อยากให้
พี่ตองน่ารัก ตองเปลี่ยนในทางที่สวยขึ้นขอบคุณค่ะพี่โฟ ก็เพจบอกว่าแม่หนูไปแอบดูพม่าอาบน้ำมาแล้วมันล้วงมันอย่างเงี้ยมันล้วงล้างควยมันอย่างเงี้ย นี่แทนที่ไอ้เรื่องโรคจิตแบบนี้จะให้ผู้ชายเขาโรคจิตแต่อันนี้ไม่ค่ะอันนี้พักเขาก่อน น้องบอยว่าพี่ตองไหว้สวยไม่ใช่แค่สวยไหว้นะบอย เป็นคนที่น่าสวยพูดสวยด้วย <laughs> เอออีกแล้วอีกแล้วนางจะท็อป
บอยพับมั่นค่ะ
อุ้ยอีกแล้วเหรอ พูดถึงบอยคือหมั่นเลยเหรอลูก เฮ้ยขอบคุณนะคะเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
กินช้าๆค่ะรอต้มจืดรอกุ้งอบ
โอ้ได้เยอะด้วยเนาะดูดี ฝีมือรสด้วยลูกอร่อย ดีงามพระราม8
จากกะเพราเครื่องในอร่อยมาก
ข้าวไก่ก็อร่อย
ไปเที่ยวมาเมื่อคืน พม่าอยู่หน้าบ้านค่ะ
แล้วไงต่อ
ไม่เขาถามว่าพม่าอยู่ไหน
หนูต้องบอก FC ด้วยว่า หนูต้องบอก FC ด้วยว่าส่องดูทุกวัน
จะว่ากูโตมอีก น้องขอข้าวเปล่าจานหนึ่งค่ะ
เลิศนางหิว
มาจะกินแบบกุ้งอบวุ้นเส้น
กินมันกรรมกรเนาะเรา
เยอะมาก
กินไข่แดงไหมลูก
ไม่ อะไรมาอ้วนคะถ้าอ้วนค่ะ ไม่หิวได้ไงเพิ่งตื่น อะไรจริงอย่างพี่เพชรว่าคืออะไร
วินแล้วเหรอ
ไม่รู้เขาถามว่า หอมจังเลยข้าวไข่เจียว สบายดีครับ เรื่องชวนชิมต้องยกให้แม่เพชร
มากเลยค่ะ
ฉ่ำมาก
สะพรึงมาก โอ้ย เรามากินร้านนี้บ่อยๆค่ะ
หมดไปแล้วหนึ่ง
กินข้าวคนเดียว400
ต่อไปข้าวไข่เจียวค่ะ ฉ่ำมง
ก็ได้เยอะกว่าร้านปากซอยเลย
ตัดใหม่แล้วกินอะไรก็ได้นะคะยกเว้นปลาร้ากับเหล้าจบ
อืม
ได้เยอะกว่าเลยนะ
ฮะ
ไม่ว่าอะไร
ได้เยอะกว่าร้านนี้หน้าบ้านเราอีก
เมาเขาอีกละ
มองเก่ง กูพูดความจริงจะไม่เป็นการเมาใช่ไหม
อร่อย ตัดใหม่ไม่มีความเจ็บเลยค่ะมีแต่ความละมุน ถ้าหมดสองจานนี้คือตายอ่ะนอนตายอ่ะข้าว หมดเนี่ย300เชื่อป่ะถ้ามีร้านอาหาร700มันเลิศ
มีกะเพราเนื้อพิเศษไข่ดาวค่ะแล้วก็ไข่ดาว
อืม วันนี้มึงคงจะไม่ง่วงน้องนอนทั้งวัน เล่นโทรศัพท์ยันเช้า
ก็เลยโทรศัพท์ชาร์จไม่ได้งงมาก ที่ชาร์จจริงอยู่ข้างล่างยังไม่ได้เอามือถือมาเลยเบื่อ จมูกทรงฝอค่ะ ขอดูพี่จองหน่อยค่ะ กินไม่หมด
ครับ หมดค่ะต้องกินให้หมด
ใส่กรอกค่ะ
นั่งค่ะ
แม่เชื่อหนูนี่
กินช้าๆค่ะ
เอามาให้ลูกน้องเรากินเพราะว่าเรากินกุ้งไม่ได้อย่าลืมสิ
กูจะกินวุ้นเส้น ลูกน้องมึงใคร
ทุกคนในบ้านแหละ คุณเส้นฟันโน้ต
อีตองสวยมาก บอยถามว่าจมูกพี่เพชรทรงอะไร
ส่งโดนเทไง
แม่ตองสวยขึ้นเยอะคุณค่ะ โดนนงเกเทเหรอคะ ของหนูกินกุ้งได้แล้วค่ะมันจัดปีกแล้ว
ข้าวไป เอาไปกินที่บ้านแม่ค่อยไลฟ์สดอีกคลิปนึงข้างบนบ้านกินกุ้งแช่กินกุ้งตอน6 ทุ่มนะ
แล้วแต่มึงเหอะ
แม่ค้าอันนั้นเอาใส่กล่องนะกินไม่ไหวอ่ะอันนั้นเอาใส่กล่อง แม่ต้มถึง เขาฉ่ำ
ตองฉ่ำวาว แม่ตองแต่งหน้าหวาน ทำอะไรกันกินข้าวกันค่ะ
อยากให้แม่จัดรายการที่มีคนโทรเข้าไปอีกอ่ะ3 ทุ่มแล้วกันลูกวันนี้แม่ว่าง
จะดีแล้วเหรอ
วันนี้แม่อยากทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสังคมกรุงเทพมันโหดร้ายกว่าที่คิดนะคะ แม่มีเรื่องราวมากมายอยากเล่าให้คนฟังมาก
อีกแล้วเหรอ
จริงเมื่อวานเนี่ยแม่หนูไปเจอเหตุการณ์อะไรมาที่แบบ มันไม่น่าเชื่อกับสังคมกรุงเทพกับเด็กวัยรุ่นอ่ะ อยากเป็นกระจกสะท้อนอ่ะ อยากให้ประมูลค่ะประมูลอะไรโลกเอาเสื้อผ้าหรือเอาอะไรโลก ประมูลไม่ได้ตอนนี้คนเต็มออฟฟิศเลย ใช่จะว่าไปกรุงเทพก็มีคนต่างจังหวัดแต่คนต่างจังหวัดเข้ามาแล้วก็หลงแสงสีของกรุงเทพไงแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย พูดได้5 คำนะ กะหรี่ ยาเสพติด ท้องแค้น ตีกันมีอยู่5 เรื่อง ที่ทำให้สังคมทุกวันนี้ไม่เหลือค่า เล่าเรื่องพม่าพม่าพักก่อน พม่าจะกินตอนไหนก็ได้แค่กระดิก นิ้วเนาะ อิ่ม อิ่มมาก
เพราะว่าหนูเทพม่า
ใช่ พม่าแค่อย่างเงี้ย มันก็ลากเราเข้าไปละ แล้วก็จำคำดิฉันไว้เลยนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ดิฉันจะไม่กินข้าวเย็นแล้วต่อให้เย็นตอนจะหิวแค่ไหนแค่ออกมาเป็นเพื่อนพอ รู้เลยนี่ประมาณ5 โลขึ้นมาอีดอก พอก่อน เริ่มเชื่อนางแล้ว อึดอัดมากบอกเลย ไม่เคยมีพุงก็มีค่ะ
สมุนเอ้ยสังคมสมัยนี้อยู่ยาก
จริงต้องมีเงิน
พี่เพชรไม่กล้าอ้วนไม่กลัวอ้วนหรอคะ
นี่แหละแม่หลวงพ่อ
คำว่าอ้วนมันง่ายมากสำหรับการลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าพวกเราขายสินค้าอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใช่อยู่
พี่ตองไม่เคยกลัวเลย
คุณป้าเก็บไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
230ค่ะ
ว้าว230
ที่เราเป็นคนวันนี้เนาะไปหากินเป็นแบบว่าสุกๆเนี่ยกินแบบว่าราคาแบบห้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แน่นเอียด
เขาได้กำไรมาจากไหนวะกูอยากให้แม่ง
โอเคเราทุกคนไปแล้วเร็ว
เนี่ยขี้มูกออกแล้วต้องไปกินยา
เออ ขอบคุณค่ะ
กระเทยต้องสู้ชีวิตจริงเมื่อวานก็มีกระเทยคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ฉ่ำมาก
โอเคค่ะลาทุกคนไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย